เชียร์ ฑิฆัมพร เผยสาเหตุไม่คิดมีทายาท นางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ควงแฟนหนุ่มสุดหล่อไฮโซบิ๊ก ธนพล มาเปิดโมเมนต์คู่สุดน่าอิจฉา พร้อมอัปเดตเรื่องแต่งงาน และเคลียร์ชัดๆเรือนหอ สองร้อย ล้าน ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เข้าปีที่สี่มีคุยเรื่องแต่งงานกันไหม มีคุยกันบ้างว่าจะประมาณไหนเมื่อไหร่ เหมือนคุยเป็นภาพกว้างๆประมาณนึงก่อน เหมือนเราต้องจัดการงานของแต่ละคน เพราะเราค่อนข้างชัดเจน มองเหมือนกัน ไม่ได้อยากมีทายาท สำหรับเชียร์มองว่าชีวิตฉันจะรอดมาถึง สามสิบห้า สามสิบหก ปี มันเหนื่อยมากนะ ลูกเอ้ย อย่าได้เกิดมาเหนื่อยอย่างนี้เลย คิดตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยไหมว่าไม่อยากมีลูก คือจริงๆไม่ได้มองภาพแต่งงานสำหรับตัวเองด้วยซ้ำ ปล่อยฟรีเลย แต่งก็แต่ง ไม่แต่งก็ไม่เป็นไร แต่เรื่องมีลูกพอเริ่มโตมาชีวิตนี้พอมีความสุขมันแป๊บเดียวเอง ที่เหลือเหนื่อยๆ คุณปู่คุณย่าเขาอยากอุ้มหลาน เขาทราบเรื่องนี้หรือยัง เคยคุยกับทางบ้านแล้ว เราก็เห็นแหละว่าเขาคงอยากมีหลาน แต่เขาก็เข้าใจเรา ถ้าเราตัดสินใจเขาก็คงรู้ว่าเราคิดมาแล้ว ฝั่งผมก็พอๆกัน แต่ยังไม่ได้นั่งคุยจริงจัง แต่พอก็รู้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่อยากมี ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขา support เราอยู่แล้ว อะไรเราตัดสินใจคือชีวิตของเรา เขาก็โอเค พอไม่อยากมีเรามองอนาคตไว้ยังไง ก็ใช้ชีวิตกันไป ดูแลกันไป เพราะว่าเรามีครอบครัวที่ดูแลในฝั่งครอบครัวของพวกเรากันด้วย แล้วคิดไหมว่ากี่ปีเราจะได้เห็นงานอบอุ่นอบอุ่น เท่าที่คุยกันอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปี แต่ยังไม่ได้เซตวันที่